ดาว ณัฐวุฒิ วงดาวหมุนเทิร์นย้อนมาให้ปิยพงษ์จับบอลลั่นไปหน่อยครับ เป็นบอลของทางหัวหินมาลาเดน่าครับ หัวหินได้ไปแล้วมา เป็นลูกเตะมุมด้วยครับ คอร์สมาครับ โอ้เล่นสั้นๆครับเก็บเล่นแล้วคอร์สมาได้โขกครับจตุรงค์หลงศรีภูมิขึ้นมาพินิจโขกออกมาก่อนครับมีปิยพงษ์แล้วแถว2ได้สับมาโอ้ 1-0 เลยครับ มาเอาเลยครับหัวหินมาลาเดน่าครับ บุกมาขึ้นนำโอ้4 นาทีเท่านั้นเองครับ ครับสราวุธเทิร์นบอลมา จ่ายมาตรงนี้ให้คุณอานนท์ศิลกรพลิกตรงนี้มาให้ธนทรัพย์ย้อนกลับมา ณัฐวุฒิวงดาวเก็บแต่ยาวไปหน่อยครับ แล้วสราวุธบุญรอดหลอก เอาขวาลองสับตรงนี้เอาติดเซฟแต่ แล้วขวาพินิจผู้ทองยิงแล้วเหมือนตีลายล้ำหน้าหรือเปล่าครับ โอ้น่าจะล้ำหน้าไปก่อนนะครับ กิติพงษ์แสนพงศ์ ศิลกรครับ คุณอานนท์มีเพื่อนวิ่งไปแล้วแล้วโยนทำมาตรงนี้ธนทรัพย์ศรีโกตเพชรไม่ล้ำด้วยหลุดลายน้ำหน้าซัดมาเรียบร้อยเลยครับ มาอีกแล้วครับธนทรัพย์ครับ มา แล้วก็ถลายอย่างเงี้ยครับ เยี่ยมยอดเลยครับ ประตูตีเสมอครับของทาง Thonburi United ครับ ธนทรัพย์โดนเข้าหนีอีซักมาได้ธนทรัพย์มีพินิจ คืนเซตกลับมาครับสุรเดชจ่ายตัดช่องนี้แล้วปิยพงษ์แล้วได้ยิงก็ยังติดเซฟครับ มา สราวุธ บุญรอดเก็บตรงนี้เป็นทางธนทรัพย์ครับ สราวุธเอาตัวรอดมาได้ครับกลับมาเล่นตำแหน่งที่คุ้นเคยสราวุธยกมาหาสุรเดชครับสุรเดชซ้ายช้อนมามีปิยพงษ์ได้โดดแย่แล้วยิงมาเรียบร้อยเลยครับ 2-1ครับปิยพงษ์พฤกษ์สุภีครับ อดีตเยาวชนของอุตรดิตถ์นะครับ ถือว่าเป็นอดีตนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชุดU23ครับเคยอยู่พิจิตร FC กระบี่ FC ครับ แต่ได้โยนมาอ้าวโอ้โหมาเลยครับ โอ้โห สุรเดชครับ โอ้ สุรเดชกันขำครับ 3-1 เลยครับ มาสะใจกับแฟนบอลแล้วก็โค้ชนะครับอาจารย์เพชรประเสริฐแจ่มแช่นนะครับ การกลับมาใช้แบ็กซ้ายแบ็กขวากันตามเดิมเนี่ยครับตาม จากฤดูกาลที่แล้วเลยครับ ใช้แบ็กซ้ายแบ็กขวาปกติครับแล้วลูกนี้ไม่ล้ำด้วยผู้ตัดสินว่าไม่ล้ำด้วยครับแล้วจ่ายทะลุมาแปะมาข้ามคานครับโอ้โหธนทรัพย์ครับบวกประตูที่2เขายังไม่มาครับ ปิยพงศ์ครับแถว2ณัฐวุฒิเล่น1จังหวะไม่ปิยพงศ์มีณัฐวุฒิขอบอลเล่นทำทางตรงนี้ซ้ายตบกลับเข้ามาแล้วได้เคลียร์มาฟอลโล่ครับ อีกทีนึงก็ปิยพงษ์น่าจะขอลองแถวแรกแล้วยิงปัดมายังตะคุบไว้ได้ครับธนวิทย์อ่วมสะอาด อีกครับ ปาตังหุจรูนเนี่ยออกบอล ข้างหน้ามาแล้วครับหาพินิจผู้ทองสปีดยังดีอยู่ครับพินิจลองเหมือนกันแล้วโอ้โห มายังนะครับ ออกข้างมาครับโยกมาบอลมันเข้าหน้าไปแล้วแถว2ได้ช้อนยิงติดเซฟครับโอ้โห ยิงยังติดอยู่ไปแล้วครับได้สวนครับอาชายี่ ได้ลากได้เลื้อยแล้วครับธนทรัพย์พยายามวิ่งทำทางอาจายี่โยนมาหาปิยพงษ์จับได้เฟิร์สทัดแรกแล้วช้อยกลับมาตามสูตรได้โขกครับอาจายี่แม่ทำประตูได้ครับ โอ้อาจายี่ครับ ได้โขกครับลงมาทำประตูได้เลยครับอาจายี่ครับ ปิยพงษ์พฤกษุพีครับวันนี้แอสซิสต์1ยิง1ครับสำหรับปิยพงษ์ ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ปล่อยครับดีครับเนี่ยที่ยังฟังธนวิทย์นะครับ แล้วไอซักอู้ลื่นครับไอซักเหมือนเดิมเลยครับสุรเดชโอ้โห แม่ แล้วมาตรงนี้ธนทรัพย์จะไปยังติดอยู่ คืนกลับมาใหม่เลยครับจตุรงค์ผู้สินเป่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ทีมเจ้าบ้านสโมสร Thonburi United